สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ร้านใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็น English Bread ของคิบุนะคะ นี่นะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็ slow ด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าบีบให้ดูนะ นี่นะ slow มากเลย ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
มันใหญ่
นี่นะคะ ก็ slow มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของคิบุนะคะ นี่ ต่อมานะคะก็จะเป็นของคิบุเหมือนกันค่ะ ก็เป็นฟักทองของคิบุนะคะ อันนี้ก็หอมแล้วก็ slow ด้วยนะคะ
แต่อะไร
นี่นะ ฟ้าขอไม่บีบแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพังเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นไอศครีมของคิบุนะคะ ก็เป็นไอศครีมยักษ์นั่นเอง อันใหญ่มากๆเลยนะคะ อันใหญ่กว่ามือฟ้าอีกนะคะ แล้วก็ slow มากด้วยนะคะ เห็นไหม เห็นไหม slow มากเลยนะคะ นี่นะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นของอาลีดี้นะคะ
อะไรที่
เป็นของอาเรดดี้ค่ะ ขอโทษทีนะคะ ก็อันนี้ก็ slow นะคะ ก็อันนี้แพ็กเกจจะสวยมากเลยนะ อันนี้ก็ slow นะ เป็นครัวซองรสช็อกโกแลตนะคะ นี่ ต่อมานะคะ เป็นโดนัทคิตตี้ค่ะ เป็นมะนาวนะคะ เป็นเลมอน แล้วก็นี่เป็น tag นะคะ มีสติกเกอร์อันนี้ด้วยนะคะ สติกเกอร์2009นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายเส้นมาของ2009เลย แต่เป็นของ2015นะคะ ก็นุ่มมากเลยนะ นี่นะคะ สวยมากๆเลย ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปัมปัมปุรินขนมปังนะคะ ก็เป็นสีชมพูนะคะ นี่เป็นแท็กค่ะ
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
ก็เป็นของ2015นะคะ นี่เป็น ปักกี้นะคะ นี่นะ เป็นลายเส้นตรงนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนี่นะสตรอเบอรี่นะคะ ของคิตตี้ค่ะ นี่ slow มากเลย ก็เป็นสตรอเบอรี่แฝดนะคะ เป็นพี่ของคิตตี้ แล้วก็เป็นคิตตี้นะคะ นี่เป็น tag นะคะ เป็นของ2009นะ นี่สีของรุ่นเก่าอะนะ ก็หายากนิดหน่อยนะคะ นี่นะ ลายเส้นเล็กมากนะคะ สายสามารถยืดได้นะคะ เป็นรุ่นเก่าเนาะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ต่อมานะคะ ส้มนะคะ ส้มก็เป็นของ 2009 เหมือนกันนะคะ ยืดได้นะ ก็แท็กเป็นแบบนี้นะคะ สายยืดได้แล้วก็นี่เป็นตัวส้มนะคะ อันนี้นิ่มๆนะคะ ไม่ค่อยสโลนะ นี่เป็นสติกเกอร์นะคะ ต่อมานะคะเป็นแพนเค้กลีลาคุมะนะคะ ก็อันนี้มาแค่ตัวเดียวนะ เป็นสีชมพูนะคะ เป็นหน้าแบบกำลังลืมตาอยู่นะ แพนเค้กลีลาคุมะคาเฟ่นะ นี่นะ ต่อมานะคะก็เป็น bun นะคะ เป็น bun อันเล็กนะคะ ขนาดมินินะคะ แต่เป็น bun ที่น่ารักมาก ก็จะเป็น bun ไม้ยูนิคอร์นนะคะ นี่นะ ก็นี่นะคะ ก็เป็นไม้ยูนิคอร์น นี่เป็น tag นะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าเอาของฟ้าให้ดูนะคะ นี่เป็นของฟ้านะคะ ก็นี่นะ tag ก็จะเป็นเขียนว่า Unicorn Magic นะคะ นี่นะคะ ก็อาจจะมีเสียงอะไรนิดหน่อยเนาะ ขอโทษด้วยค่ะ นี่นะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปปลาวาฬนะคะ ข้างหลังก็จะไม่เหมือนกันนะ เป็นแท็กของมันเลยนะคะ นี่นะ น่ารักมากนะคะ เป็นปลาวาฬ ก็นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ น่ารักมากๆนะ ก็จะใส่แพ็กเกจให้แบบนี้นะ ก็จะมีทั้งหมด3สีนะคะ นี่นะ3สี ก็จะมีเป็นสีชมพูม่วงนะคะ สโลว์นิดนึงเนาะ แล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็มีสีชมพูอ่อนนะคะ ต่อมานะคะก็ เป็นสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นสตรอเบอรี่ของ อะไรไม่รู้นะคะ อ๋อ Master Garden นะคะ ก็มันเป็นของเลียนแบบนะคะ นุ่ม slow มากเลยค่ะ ข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็อันนี้มันสีแดงนะคะ แล้วก็มีแมวน้ำของ Master Garden ด้วยนะ อันนี้เป็นสีขาวค่ะ มีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ ต่อมานะคะเป็น bun นะคะ เป็น bun My Melody นะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ สีเขียวค่ะ มีแท็กเป็นคูมะนะคะ แล้วก็มีเป็นสีฟ้านะคะ นิ่มๆนะ แล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วก็นี้มันสีเหลืองค่ะ สดใสมากๆเลยนะ ต่อมานะคะเป็นซาลาเปาคิตตี้นะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ สโลนะ สโลทุกตัวเลยก็เป็นแท็กแบบนี้ทุกอันนะคะ ก็สีชมพูค่ะ สีเขียวนะคะ แท็กก็ขอรีวิวแค่บางตัวพอเนาะอย่าเสียเวลา อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ สโลทุกตัว แล้วก็นี่เป็นสีแดงค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลูกพีชนะคะ เป็นลูกพีชขนาดจัมโบ้นั่นเอง ก็มา2สีเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย ขายดีมากๆเลยนะคะ ก็ใส่แพ็กเกจแบบนี้ให้นะคะ เหมือนเดิมเลย นี่นะคะ สโลนะ กลิ่นหอมพีชมากๆเลยนะคะ นี่นะ 2ลูกนะคะ เป็นคนละสีกัน ต่อมานี่ค่ะ เป็น ปังปอนคาบิบารันซานนะคะ เป็นขนาดเล็กนะคะ ก็ นุ่มมากนะคะ สโลนะคะ มีแท็กค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นโมจิกุเดทามะนะคะ ก็น่ารักมากๆเลย ไม่ได้เอามานานมากแล้วนะ อันนี้ก็เป็นกุเดทามะนะคะ นั่งกอดเข่าอยู่นะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถยืดได้เป็น นี่อ่ะยืดได้เหมือนโมจิเลยนะคะ ก็เหมือนกันทั้งสองอันนะคะ ต่อมานะคะก็เป็น เป็ดนะคะ ก็เป็ดอันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ นุ่มด้วยนะ เป็นเป็ดอยู่ในแพ็กเกจนะคะ ต่อมาเป็นกระต่ายนะคะ ก็มี3สีนั่นเอง ก็จะมีเป็นสีชมพู เป็นชมพูเข้มนะคะ ชมพูอ่อน ชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นมีสีเขียวนะคะ ต่อมาก็เป็นหมูนะคะ หมูมี3สีเป็นสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีชมพูนะคะ ต่อมาก็เป็นอันนี้นะคะ เป็นแพนด้านะคะ แล้วก็เป็นหน้าหมีธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนี่ปังเนยนะคะ มากี่ทีก็ขายดีนะคะ สโลนั่นเอง นุ่มมากเลยสโลนะคะ ต่อมาเป็นบันโปเกมอนนะคะ เป็นบันพิคาชูนั่นเองนะคะ ก็มี ทั้งหมด5สีนะคะ ก็มีเป็นสี น้ำตาล สีชมพูอ่อน สีเขียว สีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็มีเป็นสีเหลืองนะคะ นุ่มมากสโลว์มากเลยนะคะ ต่อมาเป็นตัวมินินะคะ ก็ขายแยกนะคะ เป็นแพ็ค6ตัวแล้วก็แพ็ค12ตัวนะคะ ราคาก็จะต่างกันนะ ก็นี้นะคะเป็น แมวนะคะ มีแมวแล้วก็มีหน้าหมีนะคะ หน้าหมูต่างๆเลยนะ มีหลายหน้ามากนะคะ สารพัดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแพนด้าบันนะคะ มีหลากหลายสีนะ แล้วก็เป็นบันหน้าคาวาอี้ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นบันเป็ดนะคะ เป็นบันแบนนะ เป็นเมลอนนะคะ เมลอนบัน มีหลากหลายหน้า มีฮะเก๋าค่ะ มีเป็นเกี๊ยวซ่า แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ เป็นซาลาเปาทอดนะคะ ในเมื่อมีซาลาเปาทอดแล้วก็มีซาลาเปาธรรมดานะคะ แล้วก็มีพวกขนมปังนะคะ ก็จะมีเป็นขนมปังอ้วนนะ เป็นหน้าแพนด้านะคะ อันนี้ นี่เป็นขนมปังหน้าเป็ดนะคะ เป็นขนมปังผอม แล้วก็ขนมปังหน้าต่างๆนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ID Line นะคะ POILFA นะคะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ